ไปครับ ตัวที่4นะครับ มาเถอะลูกพี่ มาเถอะลูกพี่โค อย่าให้เสียเวลาเยอะ อย่าให้เสียเวลาเยอะมาเถอะลูกพี่ ลูกพี่โคจงเอาราฟาเอลเลยเอามาให้ข้าเถอะลีกอิตาลีมาแล้ว มาเถอะลูกพี่มา สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาครับ จะมาเปิดแพ็คล่า ราฟาเอล เลอานั่นเองนะครับตัวบัคของเกมนี้นั่นเองครับ <laughs> บอกเลยว่าตัวนี้โคตรสุดนะครับ สามารถเปิดได้ ทั้งหมดเลยครับ22ตัวนะครับนี่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ผมต้องการนะครับราฟาเอล เลอาดูค่าพลังครับโอ้โห โคตรสุดผมบอกเลยตัวนี้ แล้วก็ ที่ผมชอบอย่างนึงก็คือมี skill super sub นะครับโอ้โห มาครับเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับอย่าลืมไปเล่นอีเวนต์กันนะครับ ไปครับไม่ต้องพูดเยอะมา มี 1,200 ทองนะครับไม่รู้ว่า จะมาตอนไหนนะ <laughs> จะบอกว่าเหมาแพ็คนะครับ ไปครับ โอ้โห ลีกอังกฤษ ถ้ามา ไปลีก อิตาลี แล้วก็ลุ้นเลยนะครับ ใครวะเนี่ย อีวันโทนี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อีวันโทนี่นะครับ นี่อีวันโทนี่ของแบมฟอร์ด เพิ่ง ไอ้ มันอยู่อะไรวะ อยู่แบมฟอร์ด เพิ่งชนะลิเวอร์พูลนี่หว่า <laughs> เพิ่งชนะลิเวอร์พูลแบมฟอร์ด มาตัวแรกได้อีวันโทนี่ครับของฟรีไปเสียทองไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องมีสูตรครับ มาขออิตาลีครับ ไปลีอิตาลีมา อิตาลีต้องมาครับโอ้โหลีอังกฤษอีกแล้ว5ดาว ดีที่ได้5ดาวนะครับ ใครวะ ชีเวลว่าพอดีไปทำโฟอังกฤษนะครับ พอดีเลยไปทำโฟอังกฤษ นี่เบนชีเวลผมขาดแบ็กไซด์พอดีนะ โชคดีโชคดี <laughs> เราต้องแบบมองโลกในแง่ดีนะครับ <laughs> มาครับเบนชีเวล มา ไปครับต่อไปครับ ไป โอ้อยู่บนหัว มาแล้วเวียเลอาตัวเดียวที่ผมอยากได้ในพักนี้นะครับตัวอื่นไม่ต้องมา ไปครับ มาครั้งที่3ครั้งที่3นะครับ ทองที่200 5ดาวแล้วก็ลุ้นลีกอิตาลีนะครับ เฮ้ยต้องลุ้นลีกก่อนนี่หว่าลีกอิตาลีโอ้โหสเปน มีใครวะเลวาน โมดิ ดูดิโก้หรือเปล่าเฮ้ย ดูดิโก้นะครับโอ้โห พอดีพอดีพอดี นี่โรดิเกอร์ พอดีขาดนักเตะบราซิลพอดีนะครับไปตามฟูบราซิลพอดีนะครับ <laughs> มา ตัวที่3ได้โรดิโก้นะครับ ทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริด ไปครับ ตัวที่4นะครับ มาเถอะลูกพี่ มาเถอะลูกพี่โค อย่าให้เสียเวลาเยอะ อย่าให้เสียเวลาเยอะมาเถอะลูกพี่ ลูกพี่โคจงเอาราฟาเอลเลยเอามาให้ข้าเถอะลีกอิตาลีมาแล้ว มาเถอะลูกพี่ มาเถอะลูกพี่ในเบอร์17มาแล้วจ้านี่ราฟาเอลเรอัล <laughs> นี่ไง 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 นี่ไงไม่เสียแรงนะพี่โค แต่ไปเปิด เปิด epic โอ้โหโคตรเกลือ ในราฟาเอลเรอัลตัวเดียวที่ผมอยากได้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ไม่เปลืองทองด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอ้ บอกเลยครับพลังโคตรสุดนะครับผมอีกไอดีหนึ่งผมได้ผมเล่นโคตรชอบนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับไปดูครับ นี่เฟลเรอัลอันนี้ทีมหลักผมนะครับ ของไอดีนี้นะ นี่มาแทนมาเน่เลย นี่ลาเฟลเรอัลนะครับของเอซีมิลานทีมชาติโปรตุเกส นี่ ไงโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆได้ตัวไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไว้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ